I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief.
เอ้า
ใช่ ต้องแต่
อ้าวแล้วทำไงอ่ะ
ต้องไว้พาวอย่างเดียวครับเพราะว่ามันเหมือนเขาล้างรถ ทุกครึ่งชั่วโมงเรื่องไงนี่แหละ จะมีนับถอยหลังอยู่เมื่อกี้นะผม บอกในดักแชทไปแล้วเมื่อกี้
โหล
หัวจะปวด
ต้องพาวอย่างเดียว
เอ้ารถหายเหรอ
ใช่
รีรถเมื่อกี้ไง
อ้าวแล้วคนอื่นทำไมรถไม่หายอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
เขาขึ้นรถไว้อ่ะใช่ใช่ใช่
เขาขึ้นรถไง
เอาเหรอ
ไปตู้เลยปะล่ะ
เก็บตู้ใครตู้มันก่อนเหรอเออไปตู้ก่อนก็ได้ปะเดี๋ยวกูไปยืนตู้ก็ได้
ไปดิไปไปไปด้วยกันนะไป
พาเราไปส่งหน่อยดิ อ้าวแล้วทำไมไม่เห็นมีใครบอกเลยวะ ทำไมไม่เห็นมีใครบอกเลยอะว่าเขาจะไอเนี่ย
โอ้โหเขาบีบแต่กันลั่นทุ่ง ไม่ฟังอ่ะเราติดเหม่ออ่ะ
ใช่เหรอ ไม่ได้ติดเหม่อคุยกับยุอยู่อะดิ
อ๋อเขาบีบแต่กันลั่นเลยเมื่อกี้เต็มไปหมดเลย
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เฮียแล้ว แม่งกูไม่รู้คนเดียวสินะ
เดี๋ยวนี้ มันจะเด้งเตือนก่อน5 นาทีมั้ง
อ๋อที่เขาเด้งอะนะ
เออแล้วก็จะเด้งเตือนอีกทีนาทีสุดท้ายใช่ใช่
แม่ง ไม่รู้เรื่องอะไรเลย
เรียบร้อยดิ 3,000เฮีย
3,000
ธรรมดาแต่บอสรวยอยู่แล้วอย่าคิดมาก
ก็รวยเงินแก๊งนั่นแหละ
ได้เหมือนกันหมดแหละ
อ๋อเหมือนกันเนี่ย
เออ ใครจะรู้ล่ะ
ใครจะรู้ล่ะว่ากูเอาเงินแก๊งไปเปย์ผู้ชายมา20 คน
ลงดิลงรถดิ
เชื่ออย่างนั้นเหรอ
ยอม
ถามจริง
ไม่ได้เชื่อ
โอเคไม่ได้เชื่อ
สรุปเอาใส่ตู้ใคร
แบ็คเดี๋ยวเขาใส่ตู้โละ
ได้
ตอนนี้ยังไม่ชัดเจนเลยอะรอเขาตัดสินใจกัน
ไอ้รถนี่ของใครในคันนี้เนี่ยแม่งก่ำชิบหายเลย
รถของพี่โชดูไว้
เออเว้ยมันมรดกตกทอดว่ะ
ดูไม่ดูดูไม่ดูดูไม่เสียตังค์
อารมณ์ดีเนาะเราเนี่ย
ดูไม่ดูดูไม่ดูล้างท้องนิดนึง
ใช่เหรอ อีกแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวเพื่อนจะมา
เออนะดีนะเมืองนี้เราไม่ค่อยได้ไป airdrop นะไม่งั้นมันน่าดูอะ
โอ้โหกูบอกเลยกูคิดโคตรคิดถึง airdrop เลย
<laughs>
แต่ว่า airdrop ที่นี่มันก็ตะโกนไม่ได้เหมือนที่นู่นนะเนาะ
ใช่เหรอเขาก็ตะโกนได้เหรอมั้ง
ก็ตะโกนได้อยู่แต่กูว่ากูเสียวหลังอยู่เหมือนกันนะ
1
ในรถเต็มยังตอก
อะไรนะ
ในรถเต็มยัง
เต็มแล้ว
โอเคปะ
เฮ้ย เอออย่าดีใจเย็นๆดิ
ก็เห็นถีบเลยถีบบ้าง
แล้วทำไมไม่รออยู่ที่นี่
ก็มันยังมีในตัวอีกไงเอาไปหลอมก่อน เพราะไว้รถพวกนั้นเดี๋ยวมันเต็มอีกคันเต็มคันนึงแล้วมันต้องกลับไปเก็บอีกคันนึงไง
ได้
เราไปหลอม
ทำไมระดับบอสเขาไม่เอารถโลมาวะหรือไม่มีรถโลใช้เลยอะ
ตอนแรกก็ไม่มีเลยพอรถ500โลให้สกอตไปไง เพิ่งไปซื้อมา
ขยันชะมุดเลยอึ ซื้อมาใหม่แล้วเหรอ
ใช่ก็ซื้อมาก็ตอนช่วงที่มันเป็น fam time เอ้ยช่วงที่7 วันมันต้องฟาร์มส่งเงินไงนี่ก็ส่งเหมือนกันก็เลยแบบต้องซื้ออะ เพราะทำไมงั้นก็ไม่มี
จริงแก๊งเราน่าดันรถโลสัก20 คันนะ
จะเอาไหมล่ะเพราะนี่จะดันรถอยู่
ไม่ไหวง่วง
<laughs> ถึงว่าทำไมถึงจน
ไม่เป็นไรชิวๆอยู่แล้ว
ก็เพราะว่าคิดอย่างนี้ไงถึงหาว่าเช้ากินค่ำอ่ะ
มันง่วงมันง่วงเนี่ยแหละเป็นคนอย่างนี้แหละแต่มันเป็นความเท่
แทนที่แบบว่าจะหาเงินได้วันแบบเยอะๆเอออย่างน้อยก็แบบเหลือไว้ว่าเออพรุ่งนี้หาอีกสักเพิ่มอีกสัก10,000ก็ครบอะไรอย่างงี้แม่งคิดไม่ถึง
คนไม่มีเวลาไงคนไม่มีเวลาไง
ฉากเก่าๆยังจำไว้ในใจ
อันนี้ปะ อันนี้ปะหรือว่าอันนู้น
ใช่
เพิ่งเคยมาทำครั้งแรกเลยเนี่ย
เคยรัก ตอกยังไง รักตอก
เกิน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 ไปหรือเปล่า
ดังเดิม
ลงไปดิ
ทำไมต้องหงุดหงิดใส่วะ
คนอื่นเขาอยู่ไหนกันนะ
เจ็บปวดรู้ไหมไม่อยากเคลื่อนไหว ไม่อยากทำร้ายใคร มันยังไม่พอมีใครใช่ไหม
อืม
จะขอรักเธออย่างเดิม
หวานชื่อลื่นลมเลยว่ะ
หวานเย็นเลยว่ะ
เออ
เธออยากกลับมาไหม อยู่ตัวคนเดียวไม่เหลือใคร
กลับมานะ
เหงาเกินไปบ้างไหมเธอเอาร้องเพลงเฉยๆอารมณ์ดี
อ๋อโอเค
ว่าแปลกๆแปลก
แปลกๆเว้ยหมอ รู้สึกเหมือนมีอะไรติดคอเลยอีกแล้ว
โอ๊ย โอ๊ย
ๆไปเราหนีด้วย
ฮัลโหลครับ
ครับได้ครับ
อยู่ที่ เขาเรียกว่าที่ไหนอะ
หลอม
ใช่ที่รังหรือเปล่า
อ๋อที่ล้างแร่ครับ
เอาเหล็กเลยไหมครับ
มีกี่แท่งครับ
นะครับ
มีกี่แท่งแล้วอะ
ได้ครับ
ก็ มาเจอกันที่กุญแจฟ้าได้ไหมครับ
ครับ
ได้ครับเจอกันครับ ต้องไปแล้วอ่ะต๊อกต้องไปยืนตรงนู้นแล้วอ่ะ
อ่ะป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 ะ
แวะกดเงินก่อน ไอ้ฉลามสรุปว่ามันจะซื้อ GTB จริงเหรอวะ ใช่เหรอ เดี๋ยวโลว่าโลจะฟาร์มตรงนี้อีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งโลจะย้ายไปอยู่แก๊งหญิงล้วนแล้วนะ ต๊อก ต๊อก ต๊อก
อะไรว่าไงว่าไง
โหไม่ฟังเลยอ่ะ
เอาใหม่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 ว่าไง
บอกว่าเดี๋ยวโลจะฟาร์ม fam time ของเราอ่ะอีก7 วัน แล้วเดี๋ยวโลจะย้ายไปอยู่แก๊งหญิงล้วนกับสิริแล้วนะ
อ่า ดีใจด้วยเออตามความฝันก็ดีนะ
ใช่ใช่เพราะว่าโลกะว่าโลจะเก็บทรัพยากรตรงนี้ให้ได้เยอะที่สุดก่อนแล้วค่อยไป
โอเค
นะก็ดีไหมก็ดีนะ
ไม่ก็เห็นอยากทำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่โลก็เลยแบบกะจะเก็บเกี่ยวตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเช่นเก็บเงิน fam time ตรงนี้แล้วก็ทรัพยากรแล้วก็ไปทีเดียว
ถ้ามีปลาฉลามนะรู้เรื่อง
หมายถึงว่าส่งเสริมมาให้ไป <laughs> เกิน มีคนบอกว่าพะโล้อะเหมาะกับแก๊งหญิงล้วนสุดแล้ว
ใช่ใช่คิดเหมือนกันนะความจริงอ่ะ
ใช่ แต่ว่าลำพังอ่ะโลกลับมาตรงเนี้ยจริงๆอ่ะโลมีของเกือบทุกอย่างแต่ว่ามันก็มีหลายๆอย่างที่โลอยากได้อยู่โลก็เลยแบบว่าเอ้ยงั้นโล for ทีมอีกทีมนึง แล้วโลก็เป็นคนเก็บเงินเก็บทรัพยากรเองใช่ไหม วันใดวันหนึ่งถ้าสมมติว่าโลคิดว่าเอ้ยมันมากพอแล้วอะไรอย่างเงี้ยโลค่อยไป
อือหือ สาธุกรรมใดนะมันตามสนองไวนะจะบอกให้นะ
ฮะแต่โลว่ามันก็ไม่ใช่กรรมนะ
ตามสนองขอร้องแน่
โลว่ามันเป็น
จมน้ำตายไปซะ
โลว่ามันเป็นแบบ เพื่อนๆแบบ support เรามากกว่าโลคิดอย่างนี้ใช่
ใช่เหรอ คิดอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
มองรถในแง่ดีไปหรือเปล่า
ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนไม่รักเพื่อนก็คงไม่ support
เคยแบบตรงไปสุดเคยไปทัวร์สุดแบบตรงนู้นป่ะเห็นป่ะ
<laughs>
เห็นไหมเห็นไหมอุ้ย
อุ้ย ไอ
ตายซะ
เห็นว่า คนดีผีคุ้มรถ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอก่อนแล้วกันนะ
เติมน้ำมันก่อน
เติมทำไมอ่ะ
น้ำมันจะหมดไงฮัลโหล
แล้วทำไมถึงหมดอ่ะ
กดตีนไหมเนี่ย
<laughs> แล้วจะกวนตีนทำไมอ่ะ
เหนื่อยใจวะ
แล้วทำไมต้องเหนื่อยใจอ่ะ อ่ะแล้วทำไมถึงไม่พูด
พอดับ
แล้วทำไมถึงคอดับ
กินเข้าไปไอ้ที่ถืออยู่กินเข้าไปให้หมดเลยนะ
ไม่ได้ถือเมาส์อยู่
ยกแก้วเลยทั้งนั้นอะ ยกให้หมดเลย
ให้แทเมาส์เลยเหรอ
ใช่
แต่มันแข็งอะ
อมเข้าไป
อมเข้าไปแล้วถ้าเกิดหายใจไม่ออกอะ
อมได้อมไปเถอะ
อมยังไง
ไอ้เหี้ยคิดดีไม่ได้แล้วไอ้สัตว์พอพอก่อนพอก่อน ไปกันใหญ่แล้ว
อ่ะก็ไม่ได้คิดอะไรเลย อยู่ดีๆก็บอกให้อมเมาส์บ้าหรือเปล่า
ดูไว้กับโอเวอร์เชียร์อะไร
ดูไว้เอ้ยโอเวอร์
เราอยู่คนละฝั่งกันเลยละ
แล้วทำไมถึงไม่ไปตรงนู้นก่อนนะ
ตรงไหนอีกอะ
เอามา30 40อัน
ใจเย็น
เออเมื่อกี้เห็นเหมือนวิกแวบๆไปไหนแล้วอะ
มันรถชนไม่มันขับตีคู่มาจะแซงเราแล้วมันก็ชนกับคนอื่นเขา
<laughs> ใช่เหรอ
โคตรโง่เลยเฮีย
เฮ้ยอย่าว่าน้องเขาอย่างนั้นได้ไหม
มีปัญหาอะไรปะ
ถือว่าขอ
กระเป๋าอะไรครับ
425
ทำฟอร์มจะขับรถซิ่ง
ฮัลโหลโอเวอร์รู้จักปะต๊อก
ไม่รู้จัก
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want.